ผักตรงนี้เริ่มจะโตครับ แต่ว่าบางต้นก็ยอดเหมือนจะโดนหนอนเจาะครับ เหี่ยวก็ต้องเด็ดออกครับนี่ครับ ปกติยอดเขาต้องเป็นแบบนี้ครับ ต้นกล้าผักที่เพาะไว้ก็จะเยอะตอนนี้ครับ ไม่รู้จะปลูกตรงไหน <laughs> เกลื่อนกลาดเต็มไปหมดครับ ไม่มีที่จะปลูกเลยครับ อีกอย่างพอปลูกเยอะๆก็ดูแลไม่ไหวครับ อย่างมะเขือเทศนะครับ ก็ยังหาที่ปลูกไม่ได้ครับ เยอะเกิน สวัสดีครับ ก็เจอกันกับบรรยากาศภายในสวนครับ ช่วงเช้าๆตอนนี้จะสายนะครับ 07 นาฬิกา 13 นาทีแล้วครับ เป็นบรรยากาศของเช้าวันศุกร์ที่ 7 เดือนพฤศจิกายน 2568 ครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ยังขมุกขมัวครับ ยังไม่มีแสงแดดครับ อากาศก็จะเย็นๆครับ เหมือนจะเป็นหน้าหนาวครับ ฝนไม่ตกมาหลายวันแล้วครับ วันลอยกระทงก็ไม่ตกครับ วันนี้ก็ไม่ตกครับ ท้องฟ้าก็จะเป็นริ้วก้อนเมฆสีเทาๆ แปลงผักตรงนี้ก็มีผักเพิ่มขึ้นมาครับ ก็เป็นต้นไชเท้าครับที่แยกมาปลูก ก็จะค่อยๆทยอยปลูกไปเรื่อยครับ มะเขือเทศก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือปกติตรงนี้จะเป็นต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็โดนย้ายไปอยู่ตรงแนวนู้นครับ ก็เอามะเขือเทศมาวางแทน ก็สลับกันกลับไปกลับมาแค่นี้แหละครับสวนผม <laughs> เพิ่มความแปลกตาให้กับตัวเองนั่นแหละครับ มะเขือเทศ ลูกเล็กๆก็ มีลูกครับลูกกลมๆ พันธุ์อะไรก็ จำไม่ได้หรอกครับ รู้แต่ว่าเป็นมะเขือเทศก็พอครับ ส่วนดอกดาวเรือง ดอกเดซี่ก็ยัง สดใสสวยงามครับ พอหมดฝน ผมก็ต้องปรับตัวครับ ต้องตื่นเช้ามาก็ต้องเข้ามารดน้ำผักครับจากที่ เคยตัวครับ เคยสบายมาเป็น หลายเดือนครับ ช่วงที่ฝนตกติดต่อกันก็ไม่ค่อยได้สนใจได้รดน้ำผักครับ แต่พอฝนเริ่มหยุด พื้นดินเริ่มแห้ง ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็เริ่มจะ ขาดน้ำก็ต้อง ปรับตัวใหม่ครับค่อยๆมาฟื้นฟูความขยันของตัวเองครับตื่นมาก็ต้องมา ลากสายยางรดน้ำต้นไม้ก่อนเป็นอันดับแรกครับ นิสัยคนเราก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ พอ สบายนานๆก็ จะกลับมาให้ ลำบากอีกก็จะต้อง ค่อยๆปรับตัวครับ เหมือนกับว่า เหลือเวทีไปนานครับเคยอยู่สบายเคยตื่นมาก็ไม่ต้องสนใจที่จะมารดน้ำผักก็เดินดู ธรรมชาติเดินดูบรรยากาศอย่างเดียวแต่พอ ต้นไม้เริ่ม แห้งเหี่ยวครับก็ต้อง มาขยันรดน้ำครับไม่งั้นก็จะเสียหายครับ บักโตนครับฟักเขียวก็ไม่รู้แก่หรืออ่อนครับ ลูกก็เริ่มเป็น สีขาวๆครับเป็น แบบนี้ครับไม่เขียวเลยครับ <laughs> ดงมะเขือผมก็ยังมีลูกอยู่ครับมะเขือยาวครับ ลูกนี้ก็เริ่มโตครับ แตงก็ เริ่มจะ โตครับเริ่มจะมีหนวดเริ่มจะเลื้อยครับ อีกหน่อยก็คงจะมีดอกมีลูกครับ ก็ค่อยๆดูแลทนุถนอมกันไปครับผักตอนนี้ก็ต้องอย่างที่บอกครับเพิ่มความขยันขึ้นมาอีก1เลเวลครับก็คือต้อง มารดน้ำทุกเช้าครับ ส่วนต้นองุ่นผมก็ไม่ค่อยวิตกหวั่นใจเท่าไหร่ครับเพราะว่า ลูกที่มีก็เป็นลูกปลอมครับ ก็แค่ดูแลต้นใบเขาให้ สีเขียวเป็นธรรมชาติไว้แค่นั้นแหละครับ สวนหย่อมผมตรงนี้ก็ กิ่งมะม่วงที่โน้มมา ก็น่าจะ เหี่ยวแล้วครับ กิ่งเขาคงขาดออกจากกันครับไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยงใบก็เลยเหี่ยวก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวย้ายไปแขวนกิ่งใหม่ก็ได้ครับที่เขา เป็นกิ่งที่เป็นกิ่งธรรมชาติครับ ดอกกุหลาบก็ บานครับ กุหลาบพันธุ์นี้ก็จะหอมครับ พันธุ์น้ำหอมนะครับ พลูมประมาณนี้ครับ ฟลูมหรือพลูมประมาณนี้ครับ ดอกสีชมพูสวยงามครับ เมื่อวานดอกเขายังตูมเป็นสีแดงๆอยู่ครับ ประมาณนี้ครับ ก็บานเร็ว ร่วงเร็วครับ <laughs> ไก่ผมก็ปล่อยเรียบร้อยครับ พ่อโจนเติมข้าวเปลือก ให้เรียบร้อย ส่วนน้องเมย์ก็อยู่ในสุ่มนั่นแหละครับ เขาก็มีข้าวเปลือกกินครับ ก็ไม่น่าเป็นห่วงครับ เดี๋ยวจัดสถานที่ในสวนให้เรียบร้อยก็ค่อย ให้ออกมาเดินยืดเส้นยืดสาย แต่ว่าช่วงเย็นๆ พอเลิกงานผมก็มาปล่อยเขาครับ ให้เขาได้ ออกมาวิ่งได้กระโดดได้กระพือปีก ก็คง ไม่เครียดเท่าไหร่ครับ ส่วนโซนนี้ก็ยังแฉะๆอยู่ครับ ก็คงจะค่อยๆทยอยแห้งไปเรื่อยๆครับ ถ้าฝนไม่ตกเติมลงมาครับ ไข่ผำผมก็ เริ่มจะหนาแน่นขึ้นครับ หลังจากที่เติมจุลินทรีย์เติมปุ๋ยเข้าไปครับ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ สวนผม ก็ค่อยๆจัดค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ วันนี้ผมก็จะเดินมา เก็บพริกครับที่มีอยู่เม็ดเดียวครับ นี่ครับ พริกสุกครับ <laughs> มีหลายเม็ดนั่นแหละครับ ก็คือ เอาเฉพาะที่สุกแดงๆนี่ครับจะไปตากครับ ทิ้งไว้ก็เสียดายครับ ส่วนมากถ้าไม่มีนกมากินเขาก็จะร่วง หล่นไปเองครับ ผมก็แค่พาเดินมาชมบรรยากาศสวนเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็เพิ่มเติมไป วันละนิดวันละหน่อยครับ สวนผมในการ ปลูกพืชปลูกผักครับ จัดแต่งจัดเตรียมครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะ เข้ามา ดูแลเยอะขึ้นครับ พอฝนเริ่มหยุดตก เราก็จะเข้ามา ดูแลสวนได้สะดวกสบายขึ้นครับ คิดว่า วันข้างหน้าไปเรื่อยๆ ก็คงจะ ดูดีขึ้นกว่านี้ครับ กระเจี๊ยบก็ มี ลูกให้เก็บทุกวันครับ วันละลูกครับ <laughs> ก็พอได้กินครับ นี่อีกลูกนึงครับ ถ้าจะกินก็กินได้ครับ อ่อนๆครับเคี้ยวง่ายๆครับกระเจี๊ยบ พริกผมก็จะมารวมกับ พวกเขาครับ เพราะว่า ผมเก็บไว้เมื่อวานตอนเย็นครับ พริกแดงๆที่ แดงๆเม็ดเล็ก ๆ ที่อยู่ในกระถางนี่ครับ ก็มีทั้งแห้งไปดำๆก็เด็ดออกครับ เพื่อจะให้เขาแตกใหม่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะแตกมาหรือเปล่า ยอดก็รู้สึกว่าจะเหลืองๆครับ อาจจะต้อง เติมดินเติมปุ๋ยให้ใหม่ครับ ตอนแรก กอเขาจะหนากว่านี้ครับ เป็นพุ่มครับ ตอนนี้ก็ตัดออก ให้โป่งๆครับ ยอดเหลืองๆครับ ลูกสุกที่แดงๆเยอะๆก็เก็บไปใส่ในกระด้งไว้แล้วครับ เตรียมไว้เอาตากแห้งครับ ถ้ามีแดดครับ ก็ตากไปอย่างนั้นแหละครับ ถ้าไม่มีแดดก็ตากลมไปครับ ตากในกระด้งผุๆนี่แหละครับ ครับ ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับ แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหน อยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับ ตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไป ทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับ ก็รู้จักความพอดี ไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไป อะไรๆก็ดูดีไปหมด สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็จงรวยทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ